ติดตามนี่รออะไร
ทำไมกูรู้สึกว่ากูเปลี่ยนเครื่องบ่อยวะ โทรศัพท์นี่
<laughs> พูดถึงโทรศัพท์นี่ นี่เนี่ย
ของ
นี่
โอ้โห อะไรดิ
นี่ไงแล้วก็ นี่แล้วก็สแกนนิ้ว
สแกนนิ้ว
นี่มาสแกน
อ๋อ
<laughs> สแกนนิ้ว
สตีเลย
<laughs> สแกนนิ้ว เวลาเพื่อนยืมโทรศัพท์ตกใจอ่ะเฮ้ยจอแตกนี่หว่า
จอมันไปแล้ว
เจ้าจริงไหมภาพพักหน้าจอ
ภาพพักหน้าจอ ภาพพักหน้าจอแบบจอเป็นเส้น
ใช่ มีคนไหมเมื่อกี้ไม่ได้ดู
ไม่มี
ไม่มี
ดูแล้ว
โอเค เก็บเสียง เอ เอ็ม จี
มีเหรอ
นี่เก็บเสียง เอ เอ็ม จี เอาปะ
เอาเอาเอา
เอ เอ็ม จี นะ
เอาเดี๋ยวเออทิ้งไปแล้วชิบหาย
อยู่ที่ผมมามาเอามาเอาเก็บเสียง เอ เอ็ม จี แต่ตอนนี้อย่างเดียวก็เดือดร้อนนะไม่มีสโคปนะ
ใช่ไม่มีเลย
ใครมันยิงมันค่า
ไปถามไอ้นุ่นดูไปนู่นนะไอ้นุ่นน่าจะมี
ตัวที่
นั่นนะ
อ๋อ
ตัวนั้นเคาะมาบอกกูมีกูมีกูมี
อย่าใช้คำว่าถามพี่ใช้คำว่าไปไปแย่งของชาวบ้านเขา
เอาเหรอ
ใช่เราไม่ได้ถามพี่ <laughs> ไม่มี คุยกันด้วยลูกกระสุนเหรอ
<laughs> มาเร็วเข้าวงด้วย
<laughs> อยากไปอ่ะแต่แต่แต่ยัง แต่ไม่อยากฝากชีวิตไว้กับคูณสามอ่ะ เอ้ยเจอคูณหกแล้ว
เย่เอาคูณสามมาให้กูด้วย
เอาแล้วพี่ใช้คูณอะไรอยู่อ่ะ
โปโล
โอ้โหย่ำแย่เหมือนกันดีว่า แล้วเอาคูณสี่แทนป่ะ
ได้
โอเคที่คูณสามแล้วคูณสี่ไปฝาก นี่ของมันน้อยเหมือนกันนะที่นี่อ่ะพอมาเต็มสี่คน
ใช่
ของไม่ได้ฟูเท่าไหร่ อยากเปลี่ยนอาวุธแล้วอ่ะ ขอ เอ็มยี่สิบสี่
เปลี่ยนอาวุธ
แล้วกัน
มีคาอยู่
นี่ได้ เอ็ม ยี่สิบสี่ แล้ว ให้แบกมินิกับกระสุนเขียวไปไม่ไหวมาเอาคูณสี่ไหมพี่ นี่คูณสี่ เข้ามาในห้อง ในห้องนี้มีคูณสอง
ที่แน่ๆเมื่อกี้ที่มันปั้งปังปังอยู่ไอ้นี่แหละหมู่บ้านนี้แหละ
อ๋อ
ที่นี่แหละ
เอ้ยเราต้องข้ามหมู่บ้านนี้ไปวงต่อไป ข้ามไปเลยดีกว่า หรือว่าจะเข้า
ไปมากับเพื่อนนี่มากับเพื่อนนี่มากับเพื่อน
ได้ ถ้าไปกับเพื่อนผมหายาแล้วนะ
อืม
<laughs> ผมไม่มียาน้ำเลยตั้งยาน้ำยาเม็ด
เนี่ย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  นี่อย่าน้ำอยู่บนนี้เลย
โอเคขึ้นไป ในนี้มีอะไรบ้าง มีจับตรงอ่ะ
ได้แล้ว ตอนนี้ ถ้าที่อยากได้ก็มีแค่ อ่า อะไรวะ
สกบ
นึกชื่อมันไม่ออกท้าย
สก
เอฟ โฟร์
อ๋อ วงบีบแล้วผมไปแล้วผมไม่รอละ
ใครรอใครใครจะรอใคร
<laughs> ผมไม่มียาผมไม่รอใครทั้งนั้นแหละ
อืมอืมอืมไอ้เสียงโคตรแม่นไอ้สัส
วิ่งมานี่ไม่เจอยายาเม็ดยาน้ำอะไรเลย เก็บไปไหนกันหมดไอ้พวกนี้ เอายาไปกินกันหมดแล้วเหรอ อะไรพันแผลก็ได้ อยู่ไหนอะ หินเหรอ
นี่
ไม่ทัน
เออ
วงมาแล้วพี่
วิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่เนี่ย
วงมาแล้วไปเถอะ โอ้ยิงน็อกแล้วด้วย ไปเคลมดีกว่าพี่ยิงเอ้ย บนเขาบนเขาบนเขา ไม่น็อกไม่โดนหนีไปละ มันเห็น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  อุ้ยเชี่ยโดน อ่า ไปเลยไปเลยไปเลยผมอยู่มุมโล่งเอาคูณหกไปเอาคูณหกไป แวะมาหยิบคูณหกไป
ไม่มันตายมันโดนเพื่อนยิงน็อก
ผมอยู่มุมโล่งไงมันดึงไม่ได้ นี่สลักคูณหกกันแล้วเนี่ย ถ้าฮิวทันจะไปต่อแล้วกัน
นั่นนะเพื่อนยิงอยู่ไม่เป็นไร
สี่ สามทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เข้าวงกันเข้าวงไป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 กัน
ตายหมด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 
โอ้ยหมดใช่เลือดผมก็จะหมดเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าจะเลือดมึง
<laughs> พันสู้อย่างเดียวตอนนี้ ไหนศพมันอยู่ไหน เออเอายาน้ำมานี่ของที่ฉันต้องการ ทำไมไม่มีวะไม่พกมา
มีแค่คูณสี่เหรอ
ขี้งก พวกนี้ไม่พกยามา
โอ้ยเหี้ย
ผมผมผม
มึงยิงใครอ่ะ
นั่นนะ ยิงไม่ถึงยิงถึงนั่นแหละแต่ยิงไม่โดน ลืมกลั้นหายใจตอนยิง เล็งดีๆเล็งนิ่งๆเล็งนิ่งๆ เรียบร้อยน็อกได้แล้ว ใส่ ไอ้ซัมซุง
ไอ้เหี้ยซัมซุงด้วย
กว่าจะน็อกได้
สั่งซุงครับสั่งซุง
<laughs> เฮ้ยมีเกาะให้เปลี่ยนแล้วด้วยเย่ กลับมาฟูแล้วพี่ ตอนแรกมาไม่มีอะไรตอนนี้ฟูแล้ว
เหี้ยเฮ้ย
เอ้าเพื่อนใจเย็น เราจะขึ้นไปเคลียร์ไอ้ข้างบนเนี่ยต้องเคลียร์นะ
ใช่ใช่ ต้องเคลียร์ยังไงก็ต้องเคลียร์
โอเคได้ไป โอ้โหเห็นแล้ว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  เอ้า เรียบร้อยน็อกอีกตัว เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
อืมโดนสองเลย
เอ้ยดึงทันอยู่ดึงทันอยู่ดึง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  ระเบิด ไม่นะผมโดนนิดเดียวผมน็อกแล้วนะเพื่อน โอ้ย
ไหน
อยู่ข้างหน้าผม น่าจะวิ่งไปด้านโน้นอยู่ ระเบิดใส่ไม่พักเลย เดี๋ยวมันต้องอ้อมมาฝั่งนี้แน่
เดี๋ยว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 ลงมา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 มันมีตัวมันมีตัวดักอยู่
อ่ะ ให้ลงอ่ะ นั่นแหละผมไม่ผมอยู่ อยู่แค่ร่องนั้นแหละผมไม่ออกไปหรอก เพราะผมว่า
ไม่มันมีตัวดักอยู่ข้างหลัง
แล้วข้างหลังอ่ะ
อือ
โอเค
เข้าวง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 
ในควันนั้นเหรอ
ไม่ไม่ควันกูยิง
เอ้ยอ๋อมอไซค์ นั่นนะนั่นนะข้างหน้า
โอ้โห
ข้างหน้าข้างหน้าบ้าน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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
บ้านบ้านบ้าน ขอฮิวกันขอฮิวกันขอฮิวกัน โอ้ยเอ้ย เอายิงกันดิบ้าน ไม่มีโมมึงยิงหรอกนะ มาอยู่ที่ผมได้อยู่ที่ผมได้
ต้องเข้าไปชิดเลยอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บฮิวอยู่ฮิวอยู่ ระวังไฟเด้อ กลัวหลังมากอ่ะ
ใช่
กลัวว่าจะมีคนมาหลังอ่ะ บ้านไม่ได้อยู่ในวงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่จะ แต่ว่ามันดักยิงเราได้ถ้าเราเอ้ยหลังเข้าจริงๆด้วย มันเดิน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 
หลังมันรู้สึกตัวเดียวอ่ะ
ตรงนี้ หลังเนินสองเป็นอย่างน้อย มายกตี้อะเมื่อกี้เห็นอะ นั่นนะ ควันมาแล้ว วงเริ่มไปแล้วด้วย
ไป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 
วิ่งแบบระวังซ้ายสุดๆตอนนี้ ต้องเคลียร์ซ้ายอ่ะ
ขวาก็มี
โอ้โหวิ่งขวาดีกว่าวิ่งกับพี่ดีกว่า ข้างหน้าพี่ก็มีวิ่งเข้าวงไปก่อนหน้าพี่อ่ะ
ใช่ไง
มารวมตัวแล้วมารวมตัวแล้ว ใช่ใช่ใช่นั่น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 หลังหิน หลังหินยังไม่เห็นนะพี่อ้อมไปเลย เดี๋ยวยิงล่อให้ โอเค นี่เหลือซ้าย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่
โอเคกำลังไปกำลังไป เอ้ยเหี้ยเอ้ย งูฉก
ใช่ อืมอืมงูโดนงูโดนงูโดนดาคุณนก
มันมาถึงก่อนนะ
ใช่มันอยู่แล้วมันหมอบอยู่ในหญ้า
โอ้มันเต็มตี้ตี้เดียวกันหมดเลยโอเค
ใช่
มันคุยกันได้ตลอดเลย